สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้มี skin Tachi ตัวใหม่เข้านะครับผมเป็น skin ที่มีชื่อว่า Dragonheir นั่นเองนะครับผมเหมือน skin Aic เลยฮะซึ่งเขาขายในราคาเพียงแค่ 299 คูปองเท่านั้นนะครับผมสำหรับ skin Tachi ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็มีแพ็คฮีโร่พร้อมกับ skin นะครับ 449 คูปองนะครับผมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือกล่อง skin Dragonheir นะครับ5คูปองนะครับผมหรือว่ากล่องสุ่ม skin Tachi นั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่าช่องกิตงายเนี่ยจะซื้อหรือว่าจะสุ่มก็ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่ม skin Tachi นะครับมาดูกันนะครับว่าถ้าเราสุ่มเนี่ยมันจะใช้คูปองอยู่ที่ประมาณกี่คูปองนะครับผมสำหรับ Tachi skin ใหม่นะครับนี่นะครับผมอัตราการ drop rate ของเขานะครับ skin หรือฮีโร่อยู่ที่ 0.6% นะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะใช้กี่คูปองในการสุ่ม skin นี้นะครับถ้าสุ่ม 10 ครั้ง 6 รอบไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเราเกลือแล้วนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะเราจะเปิดทีละ10 กล่องแล้วกันนะครับผม50 คูปองจัดไป โอเค50คูปองไม่ออก100คูปองไป100คูปองไม่ออกครับผม150ไม่ออกครับ200จัดไป โอเค250ครับผม300คูปอง เรียบร้อยครับผม300คูปองไม่ได้แสดงว่าเราเกลือแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมา20กล่องกันบ้างนะครับทุกคนในนี้ก็จะเป็น400คูปองแล้วนะครับ ไม่ออกนะครับผมจัดไป ไม่ออกนะครับ โอเค โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใช้ไปแล้วอยู่ที่650คูปองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับมาเราอีก10กล่องแล้วกันนะครับ โอเค700คูปองไม่ได้นะครับรอบนี้เราแบบ200คูปองไปเลยปะเนาะ40กล่องครับ โอ้โหแม่งไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย 1,000 คูปองพอดีครับ20กล่อง โอ้ 1,000 คูปองนะครับทุกคน skin Tachi ไม่ออกครับก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าใครที่อยากลองของแบบผมเนี่ยหยุดความคิดนั้นไว้เลยนะครับผมซื้อตอนลดราคาคุ้มสุดแล้วครับอันนี้ผมแบบมาลองสุ่มให้ทุกคนดูนะแม่งไม่ออกเว้ยdrop rate 0.6 เปอร์ไม่ออกอ่ะอีก20กล่องจัดไป เฮ้ยไม่ออกจริง 1,200 แล้วเอ้ยไม่ใช่ 1,200 ครับ 1,100 ครับ 1,200 คูปองไม่ออกว่ะอ่ะ 1,300 ไป โอเค 1,400 เฮ้ย 1,400 ไม่ออก 1,500 1,500คูปองแม่งไม่ออกเลยเฮ้ยทุกคนไอดีกูบั๊กป่าวะ 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 ไอ้ 2,000 คูปองไม่ออก Tachi กูถามจริงเถอะผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ครับ
1 minute later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็สุ่ม skin Tachi ไปอยู่ที่ 2,000 คูปองนะครับผมจริงๆถ้าซื้อ 299 ก็จบตั้งนานแล้วนะแต่สำหรับคลิปนี้ผมถือว่าแบบทดสอบให้ทุกคนดูไงก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสุ่ม skin Tachi นี้ให้ผมนะครับผมโอ้โห 2,000 คูปองไม่ได้รอบนี้ลอง40 กล่องเลยแล้วกันทีละ200 คูปองเลยแล้วกันนะครับจะได้เร็วๆ แม่งไม่ออกด้วย 2,200 ไปแล้วครับผม 2,300 2,500 2,700 3,000 ไปเลยแล้วกัน 60 กล่องนี้จะเป็น 3,000 คูปองพอดีนะครับทุกคนเรียกว่าเราซื้อ skin ในราคาที่แพงขึ้น 10 เท่าเผลอๆไม่จบด้วยซ้ำนะแม่งมันมีอยู่จริงหรือเปล่าวะในกล่อง skin เนี้ยเริ่มสงสัยแล้วนะ300 คูปองจัดไปครับ60 กล่อง เฮ้ย มันมีจริงปะวะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่า 7,000 คูปองที่ผมเตรียมมามันจะพอสำหรับ skin Tachi นี้หรือเปล่าโอเค กูรูด100 กล่องเลยดีไหม ให้จบไปเลยทุกคน เนาะ ถ้า100 กล่องนี้แม่งไม่ได้นะคือผมซื้อมาแล้วนะ100 กล่องนี้นะครับก็ 3,500 คูปองแล้วปะวะลืมนับแล้วนะครับเนี่ยทุกคนเอาจริงๆเริ่มพูดตามตรงเลยนะเริ่มหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย3,000 คูปองไม่ได้เนี่ย อ่ะ100 กล่องนี้ถ้าไม่ได้นะ คือถ้ามันไม่ถึง 3,000 เนี่ยผมก็ไม่หัวร้อนนะครับแต่ผมสุ่มจนมาได้ 3,000 แล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะให้มันจบในที่100 กล่องแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมก็สุ่มไปเลยครับ500 คูปองนะครับผม หัวร้อน <laughs> เริ่มหัวร้อนจริงโอเคมาสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับ skin Tachi ตัวนี้กันดีกว่านะครับตอนแรกเรามีคูปองอยู่ที่7107 คูปองนะครับผมเราเอามาลบกับ3607นะครับเท่ากับว่า skin Tachi ตัวนี้ผมเสียอยู่ที่ 3,500 คูปองโอ้โหนึกว่าซื้อ skin เซนอิสึที่ไหนได้ skin Tachi Dragonheir นะครับซื้อดีๆไม่ชอบชอบซื้อแบบแพงๆไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมความสวยงามของ skin Tachi 3,500 คูปองของผมกันดีกว่านะครับทุกคนไม่หัวร้อนจัด 3,500 โอเคครับทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมก็สำหรับ rune ที่ผมใช้ก็เป็น rune ตีเร็ว 26 นะครับผมส่วนพลังแฝงผมโอ้ยใครมา set Curse of Death วะเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมเอ้ยแต่ก็น่าลองเหมือนกันนะอาจจะดีก็ได้นะครับผมมาไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเป็น jungle ไงเล่น damage ไปก็อาจจะไม่เสียหายนะครับก็ไปดูความสวยงามของ skin Tachi ราคา 3,500 ของปองของผมกันดีกว่านะครับ299ไม่ชอบชอบ 3,500 ครับน้องๆ Tachi 3,500 คูปองของพี่จะมีเอฟเฟกต์สวยงามขนาดไหนกันนะแล้วเราจะไปเล่นเลนอะไรกันดีอ่ะ โอ้โหเอฟเฟกต์อะไรครับเนี่ยไม่ต่างจากเดิมเลยอันนี้คืออะไรแพนด้าซับเหรอ คือเสียงไทยมันหล่อนะเว้ยทุกคนว่า Tachi เนี่ย ด้วงจบเลสครับผม ไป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  ไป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 เลสมันไปเลสมัน เขาโดดไปแล้วนี่ผมก็ใส่เลยแล้วกันครับโจะโจะโจะ โจะโจะโจะปา skill หนึ่งเบอร์โดนไปนะจ๊ะ ตีหนึ่งทีติดเลสโบะอุ้ย stack มองยากมากครับ อุ้ย โอ้โห ปู stack แม่งมองยากจริงผมบอกเลยเฮ้ยเรียนาอยู่พุ่มหน้าผม ปับปับ โอ้โหโอ้โหมันไม่เป็นมุมเลยอะ stack อะโอ้โหเฮ้ย stack มันมองยากจริงทุกคนไอ้ skin เนี้ยมองยากมากคือถ้าไม่ชินตาผมบอกเลยว่าต้องเล่นให้ชินก่อนอย่างน้อยรอบเกมหนึ่งอะตอนผมไล่ <laughs> ครั้งแรกอะผมงง stack แหละผมดูถูกหรือเปล่าวะ stack ทำไมมันสีมันแปลกๆอ้าวโดดไปแล้วด้วยนะครับเซเนียลอ้าวดวงจะโมงครับโมงเท่ากับตายผมบอกเลย อันนี้แน่เก็บ stack หน่อย เรียบร้อยแตกเลยไปโดดใส่ว่ะเพื่อนเราโอเคถอยบังกระสุนให้ปึ๊บสับมังกรเลยละกันจะได้เร็วๆ เดี๋ยวผมต้องออกตัดเลือดสินะ เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะพี่ด้วงอะไรอะไรอะไร ช่างกล้านักนะที่เข้ามา invade Tachi 3,500 คูปองน่ะ มาโดดไปแล้ว ศูนย์สลาย ดาบตัดคลื่น เสียงจะหล่อไปไหน แต่ตอนนี้กูตัดบัฟ ไม่น่ากล้าเล่นขนาดนั้นนะเฮ้ยโดดไปแล้วเซเนียล มาหยุดฆ่าสิ มาเด็ก ดับคลื่นกระทบหินผาฟัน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 จันสาบส่อง อุ้ยตายเลยโคตรแรง มี stack นะเนาะหนึ่ง จันสาบส่องโอ้จะตายนะจะตายนะทำเป็นเล่นไป เฮ้ยช็อตเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะมันโดดปาดด้วงทีเดียวตายเลยว่ะเมื่อกี้โอ้แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ข้อดีของ Tachi เวลาตีมังกรนะครับเลือดจะแบบเหลือเยอะมากเพราะว่ามันเก็บ stack จากพวก object ได้นะข้อดีสุดๆเลย จันสาบซองอ๋อดาบตัดคลื่นวะ ดาบของข้าจะกระโดดฟันเจ้า นี่ นี่อันนี้แน่ true damage จ้า ปาดสองสยองขวัญโคตรแรง อะไรจ้าพานิช โอ้โหแรงเกินไปเปล่าครับพี่ murad ฟอสเชฟน่าจะเป็น item ที่ดีนะครับด้วงโดนทีเดียวน่าจะตายเลย แบบ ulti โดนโอ้โหอันนี้นี่โดนแพนด้า support เราเป็นยังไง คลื่นพัดพา เหงา ทิ้งเงาใกล้ก็เหงาสิจ้า เฮ้ยบูบัฟ
お前はもう死んでいる。
กลับมาน้องพี่รออยู่ ศูนย์สลาย ไม่มีอะไรเลยมันหนี โบ๊ะอ้าวอ้าวอ้าวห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 ้าวเดี๋ยวก็ตายหรอก ตรงกลางได้ไหม อีป้อมก็บัไดไปบนดีกว่าครับ เอาเลยไหมจ๊ะข้างล่าง นี่ทู damage ครับผม สับขึ้นกระทบถิงผา late game เริ่มไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ Tachi ตกงานครับผม ulti เลยละกัน ไปไหนจ้าด้วง สับตัดเลือดโอ้โหแม่งหลบได้ด้วยอ่ะมันพริ้วอ่ะไอ้ดวงตัวนี้ ไม่น่ารอดนะครับนัดเดียวโป๊ะโอ้โห อยากขึ้นบ้านจังเลยอ่ะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
โอ้โหเล็บตายแล้ว สับทีเดียวตายเลยเนี่ย สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดี เอาละครับสถานการณ์เริ่มย่ำแย่มันเริ่ม late game แล้วเหรอแต่ Tachi นี่ถ้าไม่ทำนี่ไม่ควรหยิบมาเล่นจริงๆนะครับมันแบบเล่นยากมากเลยไม่เซียนแหละเก็บ stack ผมเนี่ยอยากได้ดาบแดงจังเลยครับจะได้ปาดแบบเต็มคอรอเต็มแข้ง
Dark Slayer
โหโคตรแรง
summoned.
เฮ้ยแต่ไหวนะเนี่ย
An ally has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
อุ้ยนัดเดียว แต่ด้วงมันน่าจะไปรีครับจังหวะนี้น่าจะชนะแล้ว ถ้าเล่นดีๆอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทีมแบกจนชนะงงจัด เอาสวัสดีด้วง แบะ เอา ก็นึกว่ากลับไปแล้วที่ไหนได้เดินมาทางนี้เอ้ยเอาลิเลียนาก่อนเปล่า ฉับฉับโบะ มันจะสับเอา damage ก่อนจบเกมสักหนึ่งทีอยากรู้จริงๆว่ามันแรงขนาดไหน น่าจะไม่ได้ M นะครับ late game ดูไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยฮะตีแต่ object อย่างเดียวเลย อันดับ2จริงด้วยแต่ดีแล้วล่ะครับที่ทีมเราแบกเพราะว่าทีมเราไม่แบกผมบอกเลยว่า Tachi ผมได้แหกแน่ๆฮ่อแพ้แค่ 0.1 นะครับสกอร์ค่า6ตาย2 assist 8นะครับผม set item ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทำ damage เท่าไหร่ไหนดูสินี่นะครับผม 17.9% นะครับผมสำหรับ Tachi ป่านะครับรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างยากเลยฮะอยากจะเอาไปลองเล่น offlane ซะมากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ผู้ใช้ Tachi นะครับผมทำได้ขนาดนี้สำหรับผมก็โอเคแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการสุ่ม skin Tachi นะครับผมเรียกว่าโดนไปเลยครับผม 3,500 คูปอง 299 คูปองไม่ชอบนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากลองทำตามก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมว่าการสุ่ม Tachi skin นี้มันเกลือขนาดไหนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ